สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดพริกแกงอกไก่นะครับสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักหรือว่ากำลังไดเอทเนี่ยลองเอาเมนูนี้ไปทำทานดูได้นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะใช้เป็นน้ำเปล่านะครับ เอาไปผัดแทนตัวน้ำมันพืชนะครับ ซึ่งจะเป็นการประหยัดพลังงานไปได้มหาศาลเลยนะครับ เราจะใช้น้ำเปล่าเนี่ยตั้งน้ำเปล่าให้ร้อนในระดับหนึ่ง จากนั้นก็นำตัวพริกแกงซึ่งเป็นพริกแกงของแกงเผ็ดนะครับ ลงไปผัดตัวนี้ก็จะใช้เป็นไฟกลางนะครับ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนพริกแกงของเราเนี่ยเริ่มมีกลิ่นหอมได้ที่ดี จากนั้นเราก็จะนำตัวอกไก่ที่เราทำการลอกหนังออกไปแล้วเนี่ยครับ หั่นเป็นชิ้นตามความชอบลงไปผัดกับตัวพริกแกงของเราเลยนะครับ ใช้เป็นไฟกลางนะครับผมแล้วก็จะผัดไปเรื่อยๆจนตัวพริกแกงกับตัวอกไก่ของเราเนี่ยเข้ากันได้ดีนะครับ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ส่วนใครที่ชอบทานหวานก็สามารถใส่น้ำตาลทรายลงไปสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครชอบแบบเป็นสายสุขภาพทานลดน้ำหนักเลยเนี่ยก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวซีอิ๊วขาวกับน้ำปลาเนี่ยก็จะมีความติดหวานอยู่ในตัวแล้วนะครับผม จากนั้นเมื่อไก่เริ่มสุกดีครับ ก็จะใส่เป็นตัวมะเขือเปราะนะครับ แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวนะครับ ตัวนี้เราก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นตามความชอบได้เลยนะครับ ตามด้วยใบโหระพานะครับผมแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ แต่ตัวนี้พริกชี้ฟ้าแดงของผมเนี่ยหมดนะครับ ก็เลยใช้เป็นตัวพริกแดงจินดาแทนนะครับ ก็ทดแทนกันได้เช่นกันนะครับ แล้วก็จะผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ สังเกตดูสีนะครับ คือถ้าเราไม่บอกว่าใช้น้ำมันพืชผัดเนี่ยเขาก็ไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยสีของเนื้อไก่เนี่ยอาจจะไม่แบบมันวาวเหมือนที่เราใช้น้ำมันพืชนะครับ แต่ว่าการที่เราใช้น้ำเปล่าผัดเนี่ยก็จะช่วยให้เราได้สุขภาพมากขึ้นนะครับ ไม่อ้วนจากไขมันจากน้ำมันพืชด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำมันพืชเนี่ย1ช้อนโต๊ะให้พลังงานเกือบ200 แคลอรี่เลยนะครับ ตัวนี้เราตัดเปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำเปล่าผัดแทนเนี่ยก็จะทำให้เราได้รสชาติเนี่ยที่มันซอฟต์ลงมานิดนึง อาจจะไม่ถึงกับ 100% ของพริกแกงที่เราชอบกินนะครับ แต่ว่าคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็สุขภาพเนี่ยเต็มร้อยแน่นอนครับสำหรับเมนูผัดพริกแกงอกไก่กับเมนูลดน้ำหนักง่ายๆสำหรับคนที่กำลังไดเอทหรือว่ากำลังลดน้ำหนักครับผมลองทำดูครับ